วู้ดดี้เดินหน้าแจกข้าวกล่องต่อชีวิตช่วยเหลือคนในชุมชนและร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กว่าหนึ่งเดือนที่วู้ดดี้วุฒิธรมลินทจินดาพิธีกรชื่อดังและไลน์แมนวงในยังเดินหน้าแจกข้าวกล่องต่อชีวิตสู่ชุมชนต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องในชุมชนที่ต้องกักตัวและขาดรายได้นอกจากนี้เรายังขยายความช่วยเหลือโดยการรับซื้อข้าวกล่องจากร้านอาหารต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิดด้วยเช่นกันโดยขณะนี้ใน inbox วู้ดดี้มีการส่งข้อความเข้ามาขอความช่วยเหลือทั้งชุมชนที่ขอข้าวกล่องและร้านอาหารที่ขอให้เรารับซื้อข้าวกล่องอีกมากมายมีหลายร้านอาหารที่ยอดขายหายเกินครึ่งโดยที่รายจ่ายยังเท่าเดิมจนต้องเซ้งห้องปิดสาขาขายทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อเลี้ยงลูกน้องและจ่ายค่าเช่าหวังเพียงแค่ให้สถานการณ์กลับคืนเร็วที่สุดสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากครับโครงการเกิดมาช่วยทำให้วู้ดดี้ได้เห็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยที่อยากแบ่งปันความช่วยเหลือในวันที่อีกหลายชีวิตกำลังลำบากมากวู้ดดี้ต้องขอขอบคุณเงินสมทบทุนเพื่อสนับสนุนให้เราได้นำไปซื้อข้าวกล่องรวมถึงต้องขอบคุณอีกหลายคนที่ส่งข้าวมาอีกหลายร้อยกล่องเพื่อให้วู้ดดี้นำไปแจกจ่ายต่อให้กับคนที่เดือดร้อนด้วยและที่ขาดไม่ได้เลยคือขอขอบคุณพี่ๆไรเดอร์จากไลน์แมนวงในที่ยังยืนหยัดเป็นฮีโร่นำข้าวกล่องออกไปต่อชีวิตคนอีกร่วมหมื่นชีวิตวู้ดดี้จะยังคงเดินต่อเพื่อนำยอดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านร่วมบริจาคเข้ามาไปส่งต่อเป็นข้าวกล่องต่อไปนะครับขอเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันหากท่านใดสนใจจะเป็นหนึ่งในความช่วยเหลือนี้สามารถบริจาคมาได้ที่บัญชีเกิดมาช่วยธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม แปด เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ